เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบกันทรงนี้ทรงอย่างแบดแซบอย่างว่าเธอไม่อินกับไม่ใช่แบดบอยทรงอย่างแบดแซบอย่างบอยเธอไม่รักฉันไม่คือของบอย เน้นเน้นหน่อยให้ในให้ให้เบรกเอาชนะใจเธอได้ไหมไหมอ๋อ แต่ของนี้เธอจองไว้ไม่ให้เห็นเธอจองเธอรับคอข้างกันนะ คืออย่างคืนนี้ ถ้าเธอตอบมาว่าไม่ชอบกัน เป็นนี้ส่งยังแบดแซยังบอยเธอไม่รักฉันของของบอยส่งยังแบดแซยังบอยเธอไม่รักฉันจะของของบอย เนื้อเนื้อหน่อยให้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 เบเอาหน้าใจเธอได้ไหมไหมเอาแต่ช่วงนี้จะจองไว้ มันไม่เคยเห็นเธอจองเธอรอบของความแก้ไปคุยอย่างคนนี้ ถ้าเธอตามมาว่าเธอไปชอบกับคนนี้ ส่งยังแม่เธอยังว่าเธอไม่อินก็ไม่ใช่แบดบอยส่งยังแบดเธอยังบอยเธอไม่รักฉันจะคงของบอย เธอนั้นหน่อยให้หน่อยให้ให้แม่ชนะใจเธอได้ไหมไหมอ๋อข้างนี้ จองไว้ไม่ให้เห็น จองเธอ รับของความกล้าให้ไปคุยอย่างเป็นนี้ หากเธอตามมาว่าเธอไม่ชอบกันฝันนี้ ส่งยังแบดซะจังบอยเธอไม่อินก็ไม่ใช่แบดบอยส่งยังแบดซะจังบอยเธอไม่รักฉันจะ ของบอย
ก็พ่อหนุ่มแบด
แบด
เธอบอกไม่ชอบ
บอ ย แบ
คนตดเหม็น
ด
ตดตดเหม็นตดตดเหม็น
บอ ย ส่งยังแบดซะจังบอยเธอไม่รักฉันจะของบอย